พลตำรวจตรีพศวีร์ เรืองภู่ผู้การตำรวจการลงพื้นที่เขต ห้า กำชับตำรวจเป็นกลางทางการเมืองพร้อมตรวจสำนวนคดีกรณีคลิปหลุด วันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พลตำรวจตรีพศวีร์ เรืองภู่ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี พันตำรวจเอกธนกรรอดเรืองรองผู้บังคับการอก.ภาคเจ็ดช่วยราชการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีช่วยราชการภูธรจังหวัดกาญจนบุรีหัวหน้าชุดควบคุมในการรักษาความปลอดภัยและความสงบเรียบร้อยการจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและการออกเสียงประชามติในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีทั้งห้าเขตเลือกตั้งเดินทางไปที่สถานีตำรวจภูธรทองผาภูมิเพื่อตรวจและสั่งกำชับให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ทองผาภูมิวางตัวทางการเมืองให้เป็นกลางอย่างเคร่งครัดโดย โดยมีพันตำรวจเอกปริญญาใคร่ครวญผู้กำกับการสภ.ทองผาภูมิพันตำรวจโทกฤตยุทธนุ่นชูคันรองผู้กำกับการปราบปรามสถานีตำรวจภูธรทองผาภูมิพร้อมข้าราชการในสังกัดสภ.ทองผาภูมิให้การต้อนรับและนอกจากนี้ยังได้เดินทางไปมอบสิ่งของให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่บริเวณจุดตรวจร่วมหน้าเขื่อนวชิราลงกรณ์และกำชับให้บูรณาการร่วมกับเจ้าหน้าที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจลาดย่ากองกำลังสุรศรีเจ้าหน้าที่ตชดหนึ่งร้อยสามสิบห้าและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองในการเฝ้าระวังป้องกันและปราบปรามขบวนการอาชญากรรมอาวุธปืนยาเสพติดและลักลอบนำพาแรงงานต่างด้าวเข้ามาในราชอาณาจักรไทยโดยผิดกฎหมายอย่างเคร่งครัดจากนั้นพลตำรวจตรีพศวีร์ เรืองภู่ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีได้เดินทางไปที่สภ.สังขละบุรีเพื่อตรวจสำนวนคดีกรณีมีผู้สมัครสสกาญจนบุรีเขตห้าเข้าพบพนักงานสอบสวนในการแจ้งความดำเนินคดีผู้ที่นำคลิปการสนทนาทางโทรศัพท์กับนักการเมืองท้องถิ่นรายหนึ่งไปเผยแพร่ทางโลกโซเชียลจนเป็นข่าวโด่งดังไปทั่วประเทศเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาโดยมีพันตำรวจเอกสันติพิทักษ์สกุลผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสังขละบุรีให้การต้อนรับและนำตรวจสำนวนในคดีดังกล่าว